สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาฟังผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบแปด ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่ค่ะ คู่แรก แอสตันวิลล่าชนะบอร์นมัธ สามประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง เบรนท์ฟอร์ด เสมอเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สาม เซาแธมป์ตัน เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามประตูต่อสาม คู่ที่สี่ วูฟแฮมป์ตัน แพ้กับลีดยูไนเต็ด สองประตูต่อสี่ คู่สุดท้าย เชลซี เสมอเอเวอร์ตัน สองประตูต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ ที่หนึ่ง อาร์เซนอล แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี หกสิบหก คะแนน ที่สอง แมนซิตี้ แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี หกสิบเอ็ด คะแนน ที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบหก นัด มี ห้าสิบ คะแนน ที่สี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง ยี่สิบแปด นัด มี สี่สิบเก้า คะแนน ที่ห้า นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบหก นัด มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ที่หก ลิเวอร์พูล แข่ง ยี่สิบหก นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่เจ็ด ไบรตัน แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่แปด เบรนท์ฟอร์ด แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่เก้า ฟูแล่ม แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี สามสิบเก้า คะแนน ที่สิบ เชลซี แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี สามสิบแปด คะแนน ที่สิบเอ็ด แอสตันวิลล่า แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี สามสิบแปด คะแนน ที่สิบสอง คริสตัลพาเลซ แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบสาม วูฟแฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบแปด นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบสี่ ลีดยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบหก คะแนน ที่สิบห้า เอเวอร์ตัน แข่ง ยี่สิบแปด นัด มี ยี่สิบหก คะแนน ที่สิบหก นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบหก คะแนน ที่สิบเจ็ด เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบแปด เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบหก นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบเก้า บอร์นมัธ แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน และลำดับสุดท้าย เซาแธมป์ตัน แข่ง ยี่สิบแปด นัด มี ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบแปด ของเมื่อคืนนี้ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ณ วันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ